สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสไลม์นะคะ วันนี้เราจะมาทำสีฟ้าที่เราจะนับนะคะ เดี๋ยวเอาสีก่อนแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือสีนะ อันนี้น้ำยาที่เราผสมไว้แล้วนะ มันจะเป็นสีนี้เดี๋ยวเราจะมาผสมเพิ่มนะคะ โอเคค่ะ เราผสมแค่นี้ก็พอนะ วันนี้เราจะมาทำสไลม์สีฟ้า นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำสไลม์อย่างแรกเราใส่กาวไปเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวลืมไป จะมาอุปกรณ์นะ อุปกรณ์ก็คือกาว น้ำใส น้ำเปล่า แล้วก็ ยาสระผมเคลียร์นะคะ แล้วก็สี เบบี้ออยล์แป้งโยคีนะคะ แล้วก็ ช้อนนะคะ ถ้าเราถ่ายเสร็จแล้ว แล้วทำอันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะดูรีวิวของเก่าให้นะคะ ของเก่ามันอยู่ตรงนี้ โอเคค่ะ อย่างแรกเราใส่กาวไปเลยค่ะ ใส่กาวกี่ช้อนดีนะ วันนี้ใส่แค่ 2 ช้อนก็พอนะคะ นี่นะคะ 2 ช้อน เราใส่แค่นิดเดียวนะคะ แล้วเราก็คน เข้าไว้นะคะ แล้วเราก็ใส่สีไปนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะ ใส่แค่หยดเดียวนะ แล้วเราก็คน ให้เข้าๆกันนะคะ แต่นั่งลง คนให้เข้าๆกันเลยนะคะ โอเค มันก็เข้ากันแล้วนะคะ กลายเป็นอย่างนี้นะ แล้วเราก็จะใส่ ยาสระผมลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ ใส่แค่ 1 ช้อน ใส่ 1 ช้อนไปก่อนนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ คนนะคะ อันนี้เราใส่กาวน้อยเกินไปนะคะ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ กัดแต่เงือกเงือกกัดแต่เงือกเงือก นี่นะคะ มันก็จะเป็น คล้ายๆออกสี อย่างนี้นะคะ แค่นี้ก็จะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ เราก็แค่ใส่ไปแค่นิดเดียวนะคะ ใส่แป้งโยคีกันเลย ใส่ไปแค่นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมาก แล้วเราก็คนให้เข้าๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็คนให้เข้าๆกันนะคะ นี่นะคะ หรือไม่เราก็จะใส่น้ำยาลงไปก็ได้นะคะ น้ำยาก็จะเหนียวเหนียวนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้าๆกันค่ะ โอเคค่ะ อันนี้มันก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วนะคะ จากสีฟ้ากลายเป็นสี คล้ายๆเหมือนสีเขียวอ่อนนะคะ นี่นะคะแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็ จะใส่แป้งโยคีลงไปอีกนะคะ แป้งโยคีของเราก็จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อใหม่เพราะว่าวันนี้ซื้อใกล้ตลาดนะคะ บ้านเราอยู่ใกล้ๆตลาดนะคะ คืออยู่ตรงสี่แยกตรงโน้นนะคะ บ้านเราอยู่ตรงข้างหน้าองค์กรเภสัชนะคะ ตรงคอกม้าค่ะ ถัดหันหลังมาก็จะเป็น โรงเหล็กนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นร้านสีชมพูค่ะ เราอยู่บ้านนี้นะคะ ร้านสีชมพู นี่นะคะมันก็เป็นแล้ว อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่แป้งโยคีไปเลย อันนี้แป้งโยคีใกล้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ เหลืออย่างเดียวก็คือติดมือ นะคะ มันจะติดมือนะ เดี๋ยวเรา ทา baby oil ก่อนแป๊บหนึ่ง นะคะ ทา baby oil ก่อน อันนี้ทา baby oil แล้วนะคะ แล้วก็เทเข้าไปข้างใน ด้วย นี่นะคะไม่ค่อยติดมือ ไม่ค่อยติดมือมากนะคะ สวยๆเก็บๆจ่อยๆนะคะ นี่นะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้ เราต้องใส่ อันนี้ไปอีกนะเนี่ย เห็นไหมคะมันเป็นอย่างนี้ ดูสิคะทา baby oil ไปเยอะมาก ลงทุนเปื้อนมือ เปื้อนเยอะมาก เดี๋ยวเราทาเบบี้ออยล์ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราเอาลงไปเล่นข้างล่าง เอาลงไปเล่นตรงพื้นนะคะ แต่เราคนก่อนแป๊บนึง มันยังติดมืออยู่เลยอ่ะ สงสัยจะใส่แป้งโยคีของเราหมดเลยละสิ ใช่ไหมอ่ะ มันจะติดมือนิดหน่อยนะคะ ติดมือมากเลยอ่ะ แล้วเราเอาอันนี้เทลงไปข้างล่าง อันนี้เราเอาลงมาเล่นที่พื้นแล้วนะคะ แต่เราคนก่อน อันนี้กลัวเปื้อนมือมากค่ะ โอเคค่ะ มันก็จะได้แบบนี้ นะคะ มันก็จะได้แบบนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ สูตรใสนะคะ อันนี้เป็นสูตรใส โอเค เดี๋ยวเราเก็บขออนุญาตเก็บของลงก่อนแป๊บนึงนะคะ โอเคนะคะ อันนี้คือกระปุกนะคะ เดี๋ยวเราเอาออก มาให้ดูนะคะ อันนี้มันจะเปิดยากนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อนนะคะ กระแตเปิดได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ อันนี้คือที่เราทำเมื่อวานนะ นี่ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ทำเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีกากเพชรอยู่ด้วยนะคะ มันก็จะอย่างนี้ ก็จะยืดได้นะคะ อันนี้มันจะสูตรขาดหรือว่าขาดก็คือขาดนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันต่อไปก็คือ อันนี้อันที่เราทำวันนี้นะคะ ทำวันนี้ทำตอนเที่ยงๆนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดู นี่นะคะเราออกมาให้ดูนะคะ อันนี้มันจะนิ่มกว่านะคะ อันนี้เราใส่ยาสระผมเยอะเกินนะคะ นี่ค่ะ มันจะนิ่ม นิ่มมาก ยืดได้เยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเอาออกให้ดู อันนี้ไม่ได้ใส่กากเพชรนะคะ เห็นไหม มันจะยืดได้บางกว่าอันนั้นนะคะ อันนั้นมันก็แค่ยืดได้แค่นิดเดียวนะคะ อันนี้มันจะนุ่มๆ นี่ มันจะนุ่มๆนะคะ นี่ นุ่มๆนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูอันต่อไปนะคะ อันต่อไปก็ที่เราทำเมื่อกี้นะ อันนี้เราทำเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มันจะน้อยกว่าอันอื่นนะคะ เพราะว่าเราใส่แค่2ช้อน อันนี้มันก็จะนุ่มเหมือนกัน มันเป็นสูตรใส มองเห็นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราทำให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ใสไหมคะ มันจะใสอย่างนี้ เห็นไหมคะ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย